สวัสดีทุกคนทุกท่าน สบายดีพ่อแม่พี่น้อง อีหยังก็อ่านว่าจั่งใดนี่นะ จักอ่านว่าจั่งใดบ่ฮู้ คุณพี่จะพามานอนที่โรงแรม เป็นโรงแรมแม่นบ่ครับคุณพี่
แมนเป็น
โร ธนพัฒน์
ไม่เชิงโรงแรมเป็นธนพัฒน์เพชรเป็นเหมือน
อ๋อ ธนพัฒน์เพส
ธนพัฒน์เพชร มีอะไรแพงอ่ะอันนี้หยอดได้เลยเหรอ
อ๋อ
หยอดเหรียญ
แบบหยอดเหรียญ
อ๋อ
ตามราคาหยอดเงินมันจะ
หยอดแบงก์นำเฮ้ย
กดหมายเลขอันนี้นี่มันมีหมายเลขข้องมัน
โอ
นี่
เหมือนชิงโชคเลยเนาะ
มียาดม
ไฮโซมากเลย
30 บาท
โอ้มีเสื้อด้วยเหรออันนี้ชิงโชคเหรอหรือเขาให้ฟรีคือบ่มีราคา
มีบุรีรัมย์ครับ
อือ โอ้อันนี้วัว
นี่มันมีหมายเลขแล้วกด ใส่เงินตามจำนวนแล้วกดมันก็จะจบ
พี่น้อง
อันนี้ลุงอันนี้เสื้อทำไมไม่มีหมายเลขเขาแจกฟรีเหรอ
ซื้อตัวละ700ครับผมเนี่ยเบอร์ขาย
เอามาขาย
นี่ครับโชว์แต่เสื้อที่อยู่ในห้องอันนี้โชว์ให้
ฮะ
อ๋อ
ดู
อันนี้ตัวโชว์ใช่ไหมฮะ
โชว์
ครับผมมีสองสี
อ๋อให้ฮะให้ดู
อันนี้เป็นซีซั่นใหม่ของบุรีรัมย์ใช่ไหม
ใช่ครับผมล่าสุด
ตัวละ
ตัวละ700
อ๋อ
700ของแท้ของบุรีรัมย์เลย
ของบุรีรัมย์
<laughs>
ครับผม
มีสองสี
นี่ถูกกว่าสนามนะอยู่ในสนาม740
ประมาณนั้นแหละเขาก็ต้องดู
อืม 740
แต่ในโชว์เขารับมาอาจจะ ถูกกว่านิดหน่อย
ใช่ไหมคะเพราะว่าเขารับมาจำนวนเยอะเนาะ
อันนี้ที่ลงทะเบียน
เขาเตือนว่าสีขาวมันสวย
มันมีทุกไซส์ที่เขาเขียนไว้อะ มีเบอร์โทรศัพท์
ธนพัฒน์เพส ทุกคนเราจะมานอนที่นี่
ใช่
เป็นลำไปมาก
จะเอาที่อยู่เรานึกว่าจะถามที่อยู่พวกผม
เหรียญครับผม
แบบว่าสบายบ่ต้องมีคนขาย อยากได้ก็หยอดเหรียญแล้วก็กดหมายเลขมันก็ลงมา
มันตกอยู่ใส่
มันก็ตกมาในกระจกเอา
อืม
นี่
อืม พัก เออ มันก็เขียนบอกอยู่
นี่มันเขียนราคาเขาหยอด30
กูก็ลืมเบิ่ง
บาทก็หยอด30แล้ว
เดี๋ยว
กดหมายเลข
เตียงเดี่ยวเตียงคู่
อืม
22สิมันก็ลงมา
จะเอาเตียงเดี่ยวหรือเตียงคู่คะ
เราแยกลูกค้า
เตียงเดี่ยวครับ
เอาเตียงเดี่ยว
เตียงเดี่ยวนอนรวมกันเนาะ
ค่ะ
ครับ นอนด้วยกัน
ห้อง500มันจำร้อย600 บาท
ถ้านอนเตียงคู่นี้ก็คนละห้องไปเลย
เราคืนให้เหมือนเดิมร้อย
ผ้าคลุมไหล่ อ๋อ
คุณพี่จัดไปค่ะ
อ๋อ
มีแบงค์ร้อยชอบเลยขอบคุณมากเลย
สอง
<laughs>
เอาเป็นลูกค้าไง
ครับ
เหรียญก็ต้องใช่ไหม เหรียญ
จักเท่าใด
แล้วรหัสไวไฟก็หลังประตูห้องครับ
นี่ไงเหรอ
ครับผม
นี่น้องของเรา
มันมีครับมี
ห้องไหนนะคะ
105ครับถ้าออก
หนึ่ง
รหัสไวไฟหลังประตูห้อง ครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ให้รหัส Wi-Fi นะฮะ ใช่ ห้องไหนนะพี่
105
14114ต้องฝั่งนี้ คุณพี่ ฝั่งขวา
เราจะเข้าไปดูห้อง อ๋อแต่เปิดผ้าม่านกั้ง
แจ้งสว่าง อุ๊ย
105ว้าว เปิดยังไง ได้เลย
สีห้องคือมาเลิศเลอแท้พี่น้อง
อุ้ยมีนักโต๊ะนั่ง
รหัส Wi-Fi อยู่ตรงไหนนะ
แกบอกอยู่หลังตู้
หลังประตูไง
หลังประตู
ตรงไหนวะ
มันมีสองลูก
<coughs> เราจะมาไหนพี่
นี่ไง
ก็เห็นโลโก้อะ
อะไร Wi-Fi แล้วทำไม
อันไหนวะ
อะไรเนี่ยหลังจากกด
Password
เชื่อมต่อ Wi-Fi ชื่อนี่ไงธนพัฒน์เพจแล้วให้เปิดอินเทอร์เน็ต ทำไมยากอ๋อนี่ไง password นี่ไง มีสามรหัส
Password อันไหนกันแน่เนี่ย
มีสาม password มันมีสาม Wi-Fi แล้วมั้ง หลังจากเชื่อมต่อ Wi-Fi
ทุกคนช่วยบอกฉันที ช่วยฉันด้วย รหัส Wi-Fi คืออันไหน
นี่ไง มันมีสาม
ผมอ่านได้แต่ Password นี่เป็นแต่
มันใส่ ใส่อะไรก็ได้
โอ้ย สะคอนเอาลองเครื่องมาเบิ่งดู เอาเครื่องมาลองเข้าอัน Wi-Fi ดูฮะ
ใช้กับ Wi-Fi
อุ้ย มีนี่ด้วยทุกคน
กาน้ำร้อน
คืนละเท่าไหร่นะคะคุณพี่
คืนละ500ค่ะเบาๆ
อันนี้นะคือเราสามารถ
ทุกคน
อันนี้เรา
กินได้เลย
สามารถทานนะคะถ้าเราไม่ทานเราก็สามารถเอาใส่กระเป๋ากลับบ้าน
เก็บ
รักเอาเลย
ห่อกลับ
น้
ค่ะ
บ้าน
ำนี่เราไม่ทานเราก็สามารถเอาใส่กระเป๋ากลับบ้าน
อ๋อ อันนี้ถ้าเราไม่ใช้ก็ห่อกลับบ้านได้ใช่ไหม
โอเค
ไม่ได้ค่ะอันนี้โดนจับค่ะ
ก็ลง
อย่าหาทำนะคะ ไม่เอานะ
มันจะ
อ่ะลองเข่าเบิ่งดู
นิสัย
Wi-Fi นะลองเข่าเบิ่ง
มีตู้เย็นมีอะไร
อุ้ยมีตู้เย็นด้วย
โอ้แต่นี่
เอา
ลืมดู
เพราะ
ตู้เย็นบ่
มันต้องใส่น้ำ เราต้องใส่น้ำไว้ก่อน
อันไหนนะมันขึ้นอีหยังนะ
มีตู้เสื้อผ้าด้วย
มันขึ้นว่าธนพัฒน์เพชร
ไม่ใช่
สาคร
อันนี้ใช่ไหมธนาคารเพชรใช่
เราต้องหอบผ้าหอบผ่อนมาอยู่ตรงนี้แล้วล่ะ อุ้ย เฮ้ย
เอา
สาคร มันคือดีมากเลยนะ แบบตู้เสื้อผ้านะแบบแขวน
อีหยังมันก็ขึ้นอันนี้
ชื่อผู้ใช้งานนี่ไงอ่ะนี่ชื่อผู้ใช้งานคือใส่
ว้าว นี่คือกระจกทุกคน
1054 UNB
พี่ยากแท้
ยังวะ
กระจก
มันมีแบบ
มันใส่ได้ใส่
นี่ตรงนี้ตรงนี้อาจิ้มเข้าไป
แบบแขวน โอ้ยใส่
เออใส่เนี่ยอ่ะ1054
1054
UNB
ใส่
UNB
แล้วมันอันนี้มันก็ต้องใส่ใช่ไหม
อันนี้ password แล้วก็ข้ามมาเป็น password เลย
อ๋อเอาตัวนี้บอก password นี่
อ๋อโอ้ยนั่นนั่นตี
DEKK
โอ้ย ทุกคน
อ๋อ D D
หลอกอยู่เนาะ พี่น้องปองปาย และอีฉันกับซีปีดม่านจ้า
นี่
ได้แล้วเชื่อมต่อแล้วอ๋อมันใช้แบบนี้เอง
แล้วแล้ว หนึ่งหนึ่ง username หนึ่งชื่ออ่ะต่อหนึ่งโทรศัพท์ต่อหนึ่งไอ้เนี่ย
อ๋อ นี่มันจะใช้ตัวนี้แล้วก็ใช้
ของเธอ
password
เอออันเนี้ยเครื่องนี้ก็มาใช้ตัวนี้มาใช้
อ๋อ
อ๋อ
ตัวนี้
โอ้ย
อ๋อแบบว่ามันไม่
สามเครื่องถ้ามีโทรศัพท์สามเครื่อง
ใช้ร่วมกัน ในห้องมีคือมันไม่สามารถที่จะใช้ตัวเดียวกันรหัสไวไฟมันใช้คนละ
ก็ใช้ เพราะว่าถ้าใช้ password เดียวกันเน็ตมันไม่แรงเขาก็ทำไว้แบบแยกหัว
เขาแยก เน็ตเขานะมันมีหลายอ่ะไวไฟหลาย
พี่น้องมาเบิ่งห้องน้ำมาดิพี่น้องจ้า
ตัวเออ
ถ้าเขาใส่น้ำกันมันจะนี่ดิถ้าเขาใส่น้ำกันอะ
อ๋อ แสดงว่าห้องหนึ่งมันใช้ได้ทั้งสามอัน
แมนถ้าเขาใส่น้ำกัน
เลิศเลอเปอร์เซอร์
แย่งอันนี้กันเนี่ยแย่ง
อ๋อ
ว้า
เน็ต
ว
คือ
เวลาจะนั่งขี้เออไม่ใช่ <laughs> เออนี่ก็ถูกเลยเวลาจะนั่งขี้แล้วก็ปิดม่านอย่างนี้คนหนึ่งก็ล้างหน้าอีกคนหนึ่งก็นั่งขี้นี่
งานนี้ระเบียง อ๋อ แต่ห้องจะเป็นโทนสีขาว
มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะจ๊ะวิอีหยังอันนี้
สมโพสะโพ
อาบน้ำ
ครีมอาบน้ำกับแชมพู
สระผม
อืม
เลิศเลอเปอร์เซอร์อีหลีแหม เลิศเลิศเลิศ
เจ้าห้องก็สวยสะอาด
มันดีมากเลย
อันนี้เราสามารถขโมยได้ไหมคะอันนี้
เนาะ
เราสามารถโหมกลับบ้าน
พี่มันกลายเป็นตำนานไปแล้วกับผ้าขนหนูหายเนี่ย
ไม่ที่มันหายเนี่ยคือ ทางห้องพักเขาให้ไม่ครบ
เอา
พอเราจะออกมาบอกว่ามันหาย
กระโดดสิ กระโดดแบบยวบอ่ะให้มันยวบอ่ะ
อ๋อ น่ะมันบ่แม่นนั่นพื้นแข็งเด้อ
มันยวบ
เนาะ
นี่แหละมันจะนอนนอนหลับสบาย
สปริงนั่นน่ะฝุ่น
อืม
มันต้นยางหรือต้นอิหยังวะ
ต้นพลาสติก
ปกติไม้โชว์เฉย
โอ้ผ้าห่มเขาก็นุ่มนวลผ้าห่มก็แบบ อืม
เลิศเลอเปอร์เซอร์
สมราคา
กราบขอบคุณพี่เขาสิสาครสวย
ขอบคุณมากๆสำหรับอาหารแล้วก็ห้องพักแล้วก็
ๆทุกอย่าง
พาเที่ยว
ครับ
เธอควรจะนอนให้ตื่นสายๆนะ ไม่ใช่เธอจะรีบกลับ7:36
เนาะมันไม่คุ้มเลยมันต้องนอนตื่นสายๆ
เออ
11 โมง
11 โมงอ่ะเป็นรถด่วนมันไปถึงเร็วมันไม่ถึงเที่ยง
ไม่ห้องเช่าเลยเขาให้อันนั้นออกกี่โมง
ก่อนเที่ยงอยู่แล้ว
อืม
ก่อนเที่ยง เอออยู่ไสก็คือกันเนาะก่อนเที่ยง
เธอนอนตื่นสายๆเธอ
อยู่ลาวกับก่อนเที่ยง
พอตัวเราไม่ได้จองเราจะกลับตอนไหนก็ได้
ก็นอน ใช่ คุณ กลับไปถึงประมาณ พาเด็กๆไปกี่โมงพาเด็กๆไปผุ่นค่ำคุณอ่ะ
ค่ำอ่ะ ค่ำ
ตอนค่ำ
ก็ไปเที่ยง
จะรีบไปใส่ โอเคไหม
โอเคโอเคพี่จะได้พักผ่อน
ไม่พี่อยากให้อยู่แบบนานๆ7:30
แล้วก็นอนตื่นคือพักผ่อนไง
ใช่
ประมาณ
เรานอนตื่น
8 โมง9 โมงเนาะพี่เนาะ
ใช่แปด
โอเคครับ
แล้วประมาณ8-9 โมงพี่มารับแล้วก็ไปหาอะไรกินก่อนแล้วค่อยกลับแบบไม่ต้องรีบอ่ะ
โอเค โอเคครับโอเค
ถ้าตอนเช้ามันรีบไปไง
โอเคครับ
อืม
ใช่เราต้องรีบตื่นรีบอะไรตอนเช้ามันต้องแบบพักผ่อนสบายสบาย
ใช่ ถ้ากลับสัก11 โมงกว่าเนี่ย9 โมง 10 โมงเรายังมีเวลาไปนั่งกินข้าวไง แล้วก็เพราะว่ามันเป็นรถด่วนพิเศษมันเร็วถึงสุรินทร์ไม่น่าถึงเที่ยงเที่ยงกว่าๆนิดๆน่ะ
ครับครับ ครับ
อืม
เราก็ไม่ได้มีคิวไปไหนมีแต่ตอนเย็น
ใช่ คิวตอนเย็น
ช่วงค่ำ
ไปห้วยอันนั้นตอนค่ำใช่ไหม
ครับ 3 โมง 4 โมงพู้นแหละ 4 โมง 5 โมง คือ โปรดมั่นใจ อ๋อ ทำความสะอาดและฆ่าเชื้อ
อืม
เขามีตู้เสื้อผ้าให้
อืม
ทุกอย่าง ทีวี
โอเค
โอเคพี่
พักผ่อนได้
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่มารับ
โอเค
ครับ
สัก
ครับ
พรุ่งนี้เจอกัน
ประมาณ ใช่8-9 โมงแล้วแหละ
ครับ
นอนให้สบายเต็มที่
โอเค
ครับ
โอเคค่ะ
ครับ
ครับขอบคุณ
ครับ
ค่ะเอ้า
ครับ สวัสดี
พี่ลืมเกิบอ่ะ
เอา
เกิบพี่ไม่ไหน เกิบพี่
เอ้า
ทำไมพี่มาถอดตรงนี้ ฉันเหนื่อยนะ
มัน แต่ว่ามันความปลอดภัยเข้าใจว่าที่นี่มันโอเคมากๆสำหรับห้องเช่า
มันคือโรงแรมไง
มันเหมือนใช่แบบสไตล์เดียวกับโรงแรมพอเราจะออกเราต้องใส่ คีย์การ์ดสแกนออก
สิสไตล์หยังมันก็โรงแรมแล้วนี่มึง อ้ายพี่น้องป้องปายเพราะฉะนั้นแล้ว ยังไงคะ
ขอบคุณพี่อะไรนะ ชื่ออุ้ยอุ้ยใช่ไหม
เปิ้นชื่ออุ้ยพี่น้องพี่อุ้ย
พี่อุ้ยมากๆนะ เนาะกับแฟนเพิ่นที่ อุตส่าห์ไปรับอยู่
สุรินทร์
สุรินทร์ไม่ได้ไกลๆพี่น้องจากบุรีรัมย์ไปหาสุรินทร์ก็ไกลพอสมควรเพิ่นไปรับมาแล้วก็พาไปกินไปเที่ยวเบิดมื้อมื้อนี้เนาะ แล้วก็พามาจองห้องพักให้ ขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับ วันนี้เนาะแต่มื้ออื่นเพิ่นก็สิไปส่งขึ้นรถไฟเพราะว่า อยากนั่งรถไฟครับ
ตอนแรกนะ ตอนแรกนะเราคิดว่าเพิ่นสิให้เรานอนอยู่บ้านเพิ่นเอ้า แม่นอยู่บ่ พอมาได้ยินว่า อิหยังเกาะตอนกินข้าวเลยเพิ่นเว้าว่าอันนี้อิหยังเกาะ
เดี๋ยวจะไปส่ง
โรงแรมบ่หรือสิไปนอนโรงแรมบ่เพิ่นว่าเออเราก็เลยว่าอยากไป เพราะว่า เราก็เกรงใจเพิ่น <laughs> อีหลี เว้าตรงๆเราเกรงใจเลา ที่เลาไปรับเราไกลๆนี่คือมื้ออื่นนี่เราสินั่งรถไฟกลับน่ะคือเราบ่อยากให้เลาขับไปส่งอยู่สุรินทร์เพราะว่าการที่เลาไปรับมามื้อนี้น่ะมันก็ไกลเติบ
ไปส่งไกลแต่ว่าเขานั่งรถไฟก็ดีอีกอย่างหนึ่งคือมันก็จะได้
เออ
feel ในบรรยากาศรถไฟเนาะ
อืม
ก็จะได้แบบ ถ่ายคลิปบรรยากาศรถไฟให้ดู หลังจากที่ไม่ได้นั่งนานเป็นเวลาหลายปี
แม่นหลายปีอีหลี
เนาะ แต่ว่ามันยังสีคือเก่าบ่เนาะบรรยากาศรถไฟแต่ว่ารถไฟมันอยู่ใกล้ๆนี่เองใกล้ๆกับบ้านเพิ่น เพิ่นก็สิบ่ต้องเดินทางไปส่งไกลเนาะมาส่งอยู่นี่แล้วเดี๋ยวเราก็นั่งรถไฟกลับ
แม่น ก็ไปส่งเราแต่ในรถไฟแล้วก็พอแล้วซุมเราก็สิกลับเองฮอดสุรินทร์ มื้ออื่นนี้
เดี๋ยวตอนเช้าเพิ่นก็สิมารับแต่ว่ารับช่วงสายๆตอนแรกว่าสิ กลับคิวแรก
อันและ
7 โมง
อันนี้ ก็มีหลายคนอยู่ว่าอยากพาเราเที่ยวนะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าช่วงที่เรามาน่ะถูกอั่น เพิ่น อันเพิ่นติดอันเวียกราชการนะ เพิ่นทำงานเนาะ ติดงาน
ก็มีหลายคนอยู่ เห็น
ก็หลายคน แล้วบัดนี้เสาร์อาทิตย์ มื้ออื่นแม่นบ่ มื้ออื่นนี่พากันว่างอยู่ สนั่นอยู่ ไผก็ว่าง ไผก็ว่าง แล้วบัดนี้เฮาสิกลับ
แต่ว่าเฮาก็บ่ได้มีเวลาว่างแบบอยู่หลายมื้อเนาะ
มันเหยียบเลยเด้บัดนี้ เหยียบเวลาเลยเด้บัดนี้นะ
เพราะเฮาก็สิมีคิวหลายหม่องแล้วก็สิเมือ
มีคิวอยู่ปานดาราใหญ่
เมือวันที่ 24
เออ เฮาสิเมือวันที่ 24 ก็เลย พี่น้องจ้า
ก็อย่างที่ว่าเลยพี่น้อง รอบนี้ก็แค่มาสุรินทร์เฉยๆ บ่ได้แบบมาแบบไปเที่ยวโดยเฉพาะหั้น
มาส่งเอื้อยพี่น้อง
มาจำกัดเวลาเนาะ เพราะว่าเราต้องรีบเมือทำบุญวันที่
26
26
วันที่ 25 นี่เราต้องเตรียมของ เราต้องไปหา
เตรียมของ มันต้องกลับตั้งแต่วันที่ 24
เราต้องไปหาของอยู่ของกิน เตรียมของแล้ว เพราะว่า
เฮาบ่ได้พร้อมแบบว่า มาเที่ยวโดยเฉพาะหั้นนะ ก็เลยเร่งรีบ แท้จริงก็มีหลายเขตหลายพื้นที่เนาะ เพิ่นโทรมาว่า มาเล่นนู้นสิ มาเล่นนี้สิ แบบจังหวัดนั้นจังหวัดนี้เนาะ เพิ่นว่า
ก็กราบขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ
ไปรับไปส่งหยังซี้ก็ แต่ว่าก็คืออย่างที่ว่าแหละพี่น้อง เวลามันจำกัด เฮาบ่ได้มาแบบ มาอยู่เหิงนะ บ่ได้มาเที่ยว
ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ
แต่ว่าก็สิมาอีกรอบอยู่แล้วเนาะ
ขอบพระคุณหลายๆ ครับ ทุกคนทุกท่าน แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใจดีทุกคน
ที่ทักมาหาแล้วก็อยากให้ไปหา อยากให้ไปเที่ยว จะพาเที่ยว แล้วก็มีคุณแม่หลายคนว่า มาเที่ยวสิ เดี๋ยวแม่จะพาไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่
แต่ว่าเป็นต่างจังหวัดแม่นบ่
ก็ขอบคุณหลายๆ ส่วนใหญ่แล้วก็มีต่างจังหวัดหลายเด้อพี่น้องเนาะ แล้วก็
เวลามันจะบีบแล้วบัดนี้นะ มันเร่งแล้ว
คุณแม่ทางเพชรบูรณ์เพิ่นก็ว่าอยากให้ไปเที่ยวบ้านเพิ่น แบบว่าไปพักบ้านเพิ่น แบบเพิ่นปลูกสวนลำไยจังซี้นะ เพิ่นว่าเดี๋ยวจะได้ขนลำไยกลับไปกินที่ลาว เพิ่นว่า
โอกาสหน้าเนาะครับเนาะ
แต่ว่าก็เลยรอโอกาสหน้าดีกว่า เพราะว่า
ครับ จั่งสิได้มาเต็มที่
เที่ยวแม่น เดี๋ยวถ้าโอกาสหน้ามีเวลาแบบมาแบบเฮาบ่เร่งรีบเลย เฮาอยู่ได้แบบสิอยู่จักมื้อก็อยู่ได้จังซี้นะ อย่างที่ว่าแหละพี่น้อง ถ้ามีโอกาสก็สิได้พ้อกัน ก็ขอบคุณหลายๆ ที่ทุกคนทักเข้ามาหา แบบอยากพาเที่ยว อยากเลี้ยงข้าว อยากแบบพาไปหลายพื้นที่ แต่ว่ามื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาบุรีรัมย์เนาะ ก็ต้องขอบคุณเอื้อยเพิ่นหลายๆ ที่พาทัวร์ในมื้อนี้เนาะ ก็
ลาวเป็นคน
ก็ถือว่าคุ้มเด้ เพราะว่าเฮาบ่เคยมาเที่ยวบุรีรัมย์แบบ
ลาวเป็นคนตลกได้ ลาวมักม่วน
แต่ว่าเป็นคนบ้านเดียวกัน เฮาเว้าภาษาเดียวกัน คนอุบลเนาะ เพิ่นเป็นคนอุบล แต่ได้แฟนคน
บุรีรัมย์
เนาะ
ป้า เฮาก็สิอาบน้ำแล้วก็สินอนพี่น้อง สำหรับคืนนี้ ค่ำคืนนี้
เข้ากับชุดเลย
ราตรีสวัสดิ์ทุกคนทุกท่านนะฮะ หลับฝันดีทุกคนทุกท่าน
สวัสดีท่านผู้ชม
สวัสดีครับ ไปแล้ว
เจอกันพรุ่งนี้